รู้หรือเปล่าครับว่าเราลงทุนแนวไหนอยู่ วิธีการลงทุนบนโลกนี้มันมีหลากหลายวิธีมากนะครับ แต่มันจัดกลุ่มแล้วเนี่ยได้เป็น สอง วิธีหลักๆ เท่านั้น แต่ละวิธีเนี่ยมันมีการตัดสินใจมี Key Success ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นแนวไหน เราจะได้มุ่งไปทำไอ้ Key Success ตัวนั้นอ่าผมจะอธิบายผ่าน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งเป็นดัชนีหุ้นสหรัฐ ซึ่งเก่าแก่ที่สุด แล้วก็เป็นดัชนีที่แบบดีที่สุดตัวหนึ่งในโลกนะครับ ข้อมูลตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะ จนถึงปัจจุบันเลยนะอ่าเราต้องเห็นภาพใหญ่ก่อนนะอ่าซูมออกมาอ่าลองดูแท่งสีฟ้าข้างบนนี่คือปีที่มันกำไรนะครับ แท่งสูงคือกำไรเยอะ สีฟ้าเยอะเนาะแล้วก็มีปีสีแดง ซึ่งเป็นปีที่ขาดทุนนะครับ ถ้าแท่งต่ำก็คือขาดทุนเยอะ ขาดทุน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เคยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเร็วๆนี้ก็เพิ่งขาดทุนมาอ่าเห็นภาพใหญ่แล้ว ทีนี้สองวิธีหลักๆที่ผมพูดถึงมันมีวิธีอะไรบ้าง วิธีที่หนึ่งคือวิธีที่คนใช้กันมากที่สุด ทุกคนที่เข้ามาลงทุนอยากจะใช้วิธีนี้นะครับ เหตุผลมันก็ฟังดูดีด้วยนะ คือการพยายามที่จะอยู่ในปีที่ดีให้ได้ แล้วก็หนีในปีที่แย่ให้ได้ มันก็คือการ timing หรือการจับจังหวะ หรือจะเรียกว่าการเทรดก็ได้นะครับ เราพยายามเข้าไปเลือกในช่วงที่มันจะขึ้นเนาะแล้วก็พยายามที่จะออกมาในช่วงที่มันจะลงคำค้นยอดฮิตใน Google จึงเป็นคำค้นว่า ตอนนี้ซื้ออะไรดี ตอนนี้ไอ้นี่ขายก่อนดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือวิธีกลุ่มแรก Key Success ของการลงทุนกลุ่มนี้ครับ คือต้องมีเครื่องมือหรือมีกลยุทธ์ในการเทรดที่ดีมากๆ ที่จะบอกจุดเข้าจุดออกจุดตัดขาดทุนได้อ่าดังนั้นใครที่เทรดวิธีนี้อยู่ เราก็ต้องถามตัวเองเนาะว่าตัวเราอ่ะมีเทคนิควิธีการพวกนั้นหรือยังมีการบริหารการเทรดที่ดีหรือยัง แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือวิธีที่สองอ่ะซูมออกให้ดูอีกรอบหนึ่งดูดิแท่งฟ้ามันเยอะกว่าใช่ไหมวิธีที่สองเนี่ยไม่เทรดครับ แต่จะเป็นวิธีของคนที่ถือ ถือคืออะไรครับก็เงินอยู่ได้ยาวไหมล่ะ ถ้าอยู่ได้ยาวก็ถือไปเลย มันก็จะผ่านทั้งปีบวกปีลบนี่แหละครับอ่าถือไปนะ ถือไปถือไปอ่าประมาณนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ผมให้ดูภาพใหญ่ๆเนาะอันนี้ผมให้ดูกองทุนดัชนีที่ลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ผมเลือกกองที่เก่าแก่ที่สุดมากองหนึ่งนะ อายุยาวเลยนะครับ เนี่ยช่วงแรกเนี่ยราคาอยู่แถวๆแบบเนี่ยเนี่ยสี่สิบกว่าๆอ่าราคามันก็ถือไปเรื่อยนะ มันก็ค่อยๆ ขยับไต่ขึ้นไปใช่ไหมครับใช้นิ้วดีกว่านะ ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป ปัจจุบันก็อยู่ที่ สี่ร้อย กว่าๆแล้วนะครับอ่ะซูมออกให้ดูอ่านี่คือการถือ การถือแน่นอนเราก็ต้องมีเวลาใช่ไหมผมพาซูมเข้าไปดูมันเหมือนกับเข้าไปในในมิติควอนตัมแล้วกันนะครับ มิติควอนตัมเนี่ยสำหรับคนที่ถือก็จะเห็นเป็นภาพใหญ่ ๆ อย่างนี้เนาะผ่านปีที่ขึ้น ปีที่ลง ปีที่ขึ้น ปีที่ลงตัวเองก็อดทนไปใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าคนที่เทรดเนี่ยก็จะเป็นการซูมเข้าไปดูในอะไรที่ละเอียดกว่านั้นเนาะอ่าลองดูตรงกราฟเนี่ยครับอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นกราฟรายวันนะก็เห็นว่ารายวันเนี่ยมันมีจุดให้เทรดเยอะเลยใช่ไหมครับมีจุดที่ขึ้น มีจุดที่ลง มีจุดที่ขึ้นอีกลงอีกนะครับคนที่เทรดเนี่ยเขาก็อยู่ในมิติเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับอ่าก็อยู่ที่ time frame ของแต่ละคนเนาะหรือบางคนเล็กกว่านั้นนะไปใน time frame เล็กแบบเนี่ยหนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาทีลองดูนะครับเนี่ยเข้าไปมันก็จะมี มี movement ให้เทรดอีก อันนี้คือมิติของคนที่เขาเทรดนะครับ ดังนั้นการที่จะรู้จังหวะ การมีเครื่องมือ การอ่านกราฟ การรู้จักกลยุทธ์การเทรดเนี่ยจึงสำคัญมาก ตัวเรามีหรือเปล่าตรงนั้น ถ้าไม่เนี่ยเราลองซูมออกไปดูไหมอ่าถอยออกไปที่ระดับ day ระดับ week นะครับ อ่าเราก็จะเห็นภาพอย่างนี้เหมือนกัน ก็สามารถหาประโยชน์จากมันได้เหมือนกัน คราวนี้ Key Success ของคนที่เลือกใช้วิธีการถือเนี่ยคืออะไรครับ เมื่อกี้คนที่เทรดเขาต้องเทรดแม่นใช่ไหมมีกลยุทธ์ใช่ไหมคนที่เลือกใช้วิธีการถือครับ Key Success ของมันอ่ะคือเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าเราไปถือดัชนีที่ดี ไปถือสินทรัพย์ที่ดีที่มันได้ผลตอบแทนที่เป็นบวกเยอะอะครับ ความยากของมันก็คือเลือกตัวหนึ่งมันยากเนาะดังนั้น Key Success ของคนที่เลือกใช้วิธีการถือเนี่ยก็จำเป็นต้องเลือกให้เก่งและพยายามกระจายในสิ่งที่เลือกแล้ว ไม่ใช่เลือกมั่วๆแล้วกระจายมั่วๆนะคือเราพยายามเลือกมาให้ดีที่สุดเนาะอาจจะได้มาสามสินทรัพย์สี่สินทรัพย์สามหุ้นสี่หุ้น กระจายไปแล้วก็อดทนกับมันให้ได้ มีการเปลี่ยนบ้างเป็นระยะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อันนี้ก็คือ สอง วิธีหลักๆ ที่อยากเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็เป็น Key Success ของมัน เราลองถามตัวเองดูนะครับว่าตัวเราอะเป็นแบบไหน เอาเป็นคนที่ไม่มีทักษะการเทรด แต่ไปเทรดอยู่หรือเปล่า หรือเราเป็นคนที่อยากจะถือแต่ว่าเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกปี อย่างเงี้ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้อะไรที่มันดีในระยะยาวแบบแบบกราฟแบบนี้ ใช่ไหมครับ ที่ขึ้นจากแบบเนี่ยสี่สิบไปเป็น สี่ร้อยเนี่ย